สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรองเท้าสตั๊ดนะครับในรุ่น Predator ครับ โดยรุ่นที่จะมาพูดถึงและให้เพื่อนๆได้ลองตัดสินใจเลือกซื้อกันดูก็คือ Predator Mutator 20 แล้วก็ Predator Freak นะครับ โดยความแตกต่างระหว่างทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไงบ้าง เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของคลิปนี้กันได้เลย มาเริ่มกันที่รุ่นแรกก็คือ Predator Mutator 20 สำหรับในรุ่นนี้ผมคิดว่าหนังตัว upper เนี่ยค่อนข้างจะบีบเท้าและแข็งๆไปนิดนึงครับ แล้วก็การสวมใส่ในตัวหุ้มข้อเนี่ยค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึง ซึ่งถ้าซื้อมาใหม่ๆในรุ่น 20.1 เนี่ยรองเท้าค่อนข้างบีบครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อรุ่น Predator 20.1 นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อรุ่นที่เป็นข้อสั้นจะใส่ได้ง่ายสะดวกกว่าครับ ส่วนหนามในรุ่น Predator 20.1 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีการชำรุดเสียหายได้บ้างนะครับถ้าเราเอาไปเตะในพื้นที่ค่อนข้างมีความหยาบ แล้วก็เป็นพื้นที่เป็นพื้นทรายครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเตะหญ้าเทียมหรือว่าไปเตะสนามที่เป็นพื้นดินทรายร่วนๆนะครับก็ต้องระวังไว้นิดนึง ซึ่งความเสียหายของหนามบนตัวรองเท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการฉีกขาดมากกว่าการที่มันจะหลุดออกมาจากหนังตัวรองเท้าครับ โดยผมคงมองในระยะยาวนะครับ ถ้าหนามเนี่ยมันหลุดลอกออกไปหมดเนี่ยอาจจะมีผลกับการทัชบอลหรือว่าการจับบอลแรกนะเพราะว่ามันจะลื่นขึ้นครับ ส่วนในตัวชุดพื้นปุ่มหรือแผ่นสตั๊ดของในรุ่น Predator 20 เนี่ย คนที่เล่นหญ้าจริงบ่อยๆเป็นปกติเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ครับ แต่คนที่เล่นหญ้าเทียมเนี่ยก็ต้องมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ อาจจะรู้สึกเจ็บบริเวณส้นนะครับถ้าเราเตะไปนานๆ เพราะว่าพื้นของรุ่น Predator 20 เนี่ยค่อนข้างจะมีความแข็งนิดนึงครับ ก็เลยแนะนำว่าเพื่อนๆก็ไม่ควรใส่เล่นในหญ้าเทียมบ่อยๆครับ ส่วนในเรื่องความทนทานเนี่ยก็ถือว่าในรุ่น Predator 20 อยู่ในระดับพอใช้ได้ครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมเตะไปนานๆเนี่ย ในส่วนบริเวณปลายเท้าที่เชื่อมกับแผ่นสตั๊ดเนี่ย มันมีการหลุดลอกของกาวออกมา และทำให้ปลายเท้าเนี่ยเปิดออกมาครับ ซึ่งผมก็แก้ไขโดยการหยอดกาวเพื่อเพิ่มให้มีความแน่นมากขึ้นครับ ส่วนตัวหนัง upper เนี่ยก็มีความคงสภาพอยู่ดีครับ มีเพียงแต่ตัวหนามที่หลุดลอกออกไปตามอายุการใช้งานครับ มาต่อกันที่เพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ Predator ในรุ่น Freak กันบ้างครับ ซึ่ง Predator Freak เนี่ยก็ออกมาในปี 2021 โดยมีการปรับเปลี่ยนหลักๆไม่กี่จุดเองครับจากรุ่น 20 ซึ่งก็คือความนุ่มของตัว upper ความทนทานของตัวหนาม แล้วก็รูปแบบลักษณะที่เปลี่ยนไป แล้วก็ส่วนหุ้มข้อบริเวณส้นที่มีการเพิ่มให้สูงขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในจุดที่เปลี่ยนไปของรุ่น Predator Freak เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปตามแต่สไตล์การเล่นของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกหลักๆเลยก็คือตัวหนัง upper เนี่ยมีความนุ่มขึ้นทำให้ใส่สบายมากขึ้นครับ แล้วก็หนามบนตัวรองเท้าที่มีความทนทานมากขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยน pattern การวางรูปแบบใหม่ โดยจุดที่สัมผัสบอลเนี่ยจะมีความตรงจุดมากขึ้นกว่าตัวเดิมครับ ส่วนหุ้มข้อที่มีความยาวขึ้นมากว่าเดิมเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ซึ่งข้อดีเนี่ยมันก็จะมีการ support ข้อเท้าเราได้ดีมากขึ้นครับ ส่วนในเรื่องข้อเสียเนี่ยในสำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็จะเกิดความรำคาญตรงบริเวณส้นเท้านะครับขณะวิ่งไป และบางคนเนี่ยถ้าใส่ไม่กระชับพอดีเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีและกัดบริเวณส้นเท้าอย่างรุนแรงเลยครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อรองเท้าสตั๊ดรุ่น Predator Freak เนี่ยก็ อาจจะต้องซื้อข้อสั้นน่าจะใส่ได้กระชับพอดี แล้วก็มีการสวมใส่ที่สบายมากกว่านะครับ โดยสรุปเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อ Adidas Predator Mutator 20 แล้วก็ Predator Freak เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าถ้าซื้อรุ่น Predator 20 เนี่ยก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าในราคาที่ลดประมาณ 50%ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ควรซื้อในตัวข้อสั้นก็จะใส่ได้สบายมากกว่า ส่วนใครที่เล่นหญ้าเทียมบ่อยๆก็รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ และในส่วนรุ่น Predator Freak เนี่ยก็แนะนำว่าซื้อข้อสั้นเหมือนกัน แต่ราคาในช่วงนี้อาจจะลดไม่ค่อยเยอะนะครับ ซึ่งความแตกต่างเวลาใส่เนี่ยมันก็จะดีกว่ารุ่น Predator 20 มากครับ และตัวชุดหนามเนี่ยก็มีความทนทานมากกว่าด้วย โดยทั้ง 2 รุ่นที่กล่าวมาทั้ง Predator 20 แล้วก็ Predator Freak เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปหาเลือกใส่ดูแล้วลองตัดสินใจที่จะเลือกซื้อรองเท้าสตั๊ดที่เหมาะสมกับเพื่อนๆในโอกาสต่อไปครับ และถ้าเพื่อนๆชอบข้อมูลรองเท้าสตั๊ดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย